สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราหากวันนี้ก็ปิดแท่งเขียวนะครับ ก็จะเป็นรอบสัญญาณที่เป็นฝั่งขาขึ้น แต่ตรงนี้ต้องรอให้จบวันก่อนนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะ โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งแต่นะครับ การขึ้นครั้งนี้เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะมีอีกนิดนึงนะฮะจะต้องรอให้เขากลับตัวในโซนก่อนนะครับเขาถึงจะเป็นรอบสัญญาณที่ชัดเจนนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงแต่ขาลงเนี้ยนะฮะก็เป็นรูปหลุมๆเฉยๆนะฮะก็เป็นหลุมๆเนินๆพูดมาแล้วครึ่งปีนะครับก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับส่วนตลาดนั้นนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและเกือบแข็งแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นนะฮะก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเหมือนกันนะครับและก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเมื่อเราทราบกลไกเบื้องต้นของตลาดแล้วนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนี้เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับและมีโอกาสที่จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นได้อีก1ชุดแบบนี้นะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่านะครับอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะฮะ7แท่งก็ประมาณเกือบ 2,000 จุดแล้วนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่า <coughs> นะฮะเขามีโอกาสจะขึ้นได้อีกต้องเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรอให้เขาพักตัวก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับเป็นการจบรอบเทรนด์ชุดนี้แล้วกำลังเดินทางเป็นเทรนด์ใหม่นะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงจริงๆเพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า Super Overbought แล้วนะครับเราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะฮะมีโอกาสที่จะทำ Higher High ขึ้นไปอีกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้อง พักตัวให้เสร็จก่อนนะฮะก็คือหมวดที่เป็นเบรกย่อนั่นเองนะครับนะจะต้องมีการพักตัวสักนิดหนึ่งก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับตอนนี้เหมือนจะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้แล้วนะครับในเล็กๆทิ้งไว้แล้ว ส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับ อาจจะลดลงบ้าง อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องของกลไกเบื้องต้นนะฮะที่เรียกว่า demand effective นั่นเองนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ในระยะใกล้ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ให้เกิดการเอฟเฟกก่อนแล้วหลังจากนั้นมีโอกาสที่จะเดินทางต่อเมื่อมีโอกาสที่จะเดินทางต่อเราก็จะเจอจุดที่เป็น demand zone ของเรานั่นเอง เพราะว่าเขาไม่ได้เดินทางตามลักษณะการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องนะครับเราเลยนะฮะ ไม่มีโซนที่จะสามารถวางแผนในการเข้าออเดอร์ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแค่sniper นะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบที่เกิดจาก Action Market นั้นเอาตรงนี้เนาะนะฮะเดินทางมาแล้วนะ 28 แท่งก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน หรือว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะไม่เยอะแต่การพักตัวนี้นะครับเป็นการพักตัวที่เป็นเอฟเฟกนะฮะแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บตรงนี้นะครับนะฮะมีซูเปอร์ทิ้งไว้นะในระยะใกล้นะ Sto ทำ super ทิ้งไว้ เราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high นะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับเกินคาดการณ์ขึ้นไปเยอะเลยนะเกือบ 2,000 จุดนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับจะสังเกตได้ว่านะฮะเมื่อวานเขาก็ยังมี super overbought อีกนะครับก็แปลว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่าก็กำลังจะเคลียร์ในเช้านี้เองนะฮะก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้ นะฮะแบบนี้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะฮะเมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้เนาะว่ากำลังจะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงแล้วนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงกับก่อตัวนะฮะอาจจะมีการลดลงบ้างเป็นเรื่องปกติของกลไกเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นเรื่องของ demand นั่นเองนะฮะ demand effect นั่นเองนะฮะก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงอยู่ นะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ในระยะใกล้นะฮะมีโอกาสจะขึ้นได้อีก 1 ชุด แต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับนะฮะ demand zone ของเรานั้นค่อนข้างจะแคบนะครับแคบแคบลงมาเรื่อยๆ ก็คืออยู่ตรงที่ปริมาณ volume ในตลาดนั้นค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับนะฮะ แบบนี้นะครับเราก็ถึงจะค่อยๆวางแผนด้วยความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแบบนี้นะครับใครจำได้นะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern นะครับอาจารย์ดูยังไงมันก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับแต่พอเรากด buy ปุ๊บทำไมกราฟมันลงนะฮะเป็นเรื่องของกลไกนะครับเพราะว่าเกิดการ ซูเปอร์เยอะแล้วนะครับแบบนี้นะฮะมีแรงในตลาดเยอะแล้วนะครับดังนั้นจะทำให้ตลาดนั้นมีโอกาสที่จะเกิด over นะครับแล้วจุด over นะครับเป็นจุด ที่3นะครับในขั้นตอนการออกออเดอร์ของเราก็คือเป็นจุด TP นั่นเองนะครับดังนั้นนะฮะใครที่ค่อนข้างจะตามนะฮะ follow buy นั้นใน time frame นี้ก็ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะฮะดูสัญญาณให้ละเอียดนะครับแล้วใช้ความเสี่ยงในการตัดสินใจนะฮะแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับก็จะเป็นปัจจัยเรื่อง ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1แต่ส่วนใหญ่นะฮะก็จะไม่ใช่ตัวเลขที่น่าสนใจ นะครับแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับการวางแผนก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ